สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยมันสนั่นเมือง Amazing มวยไทย Fight Night นะครับ ประจำวันอังคารที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดณเวทีมวยชั่วคราวอุทยานเบญจสิริกรุงเทพมหานครนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการนะครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นมิดเดิลเวทนะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์เลยนะครับรุ่นใหญ่ครับเป็นการพบกันระหว่างแกเรตสไมรี่จากไอซ์แลนด์นะครับจะพบกับทิสเตียนสตาเฟอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างแฝดเมืองนนท์ครับเสาเอกออัจฉริยะจะพบกับหยกมรกตวอสั่งประไพร ส่วนคู่ที่สามครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างซ้ายเมืองเลยครับชัยล่าพอรักบุญจะพบกับจอร์จแมคคาล็อกจากออสเตรเลียนะครับ และคู่เอกนำรายการครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไดมอนด์รุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวทนะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างหนุ่มซินตึงครับกัปตันเพชรยินดีอาคาเดมี่จะพบกับแม็กซ์แม็กวิกเกอร์จากออสเตรเลียนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ Amazing มวยไทย Fight Night พงจีก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับ ข้ามมาที่คู่ที่ สองกันเลยนะครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับรูปแบบ ห้า ยก มาดูฝั่งทางด้านเสาเอกก่อนครับเสาเอกออัจฉริยะนะครับทางขวามือเกงสีแดงครับรายนี้นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับมวยจากจังหวัดนนทบุรีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับผลงานฟอร์มหลังของเสาเอกนะครับรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับดีเซลเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ ตั้งแต่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่สนามมวยราชดำเนินในศึกเพชรยินดีไฟนั้นก็ชกแบบผิดฟอร์มแพ้แบบหมดรูปเลยนะครับแล้วก็หยุดหายไปพักใหญ่เลยนะครับระยะหลังนี้ก็เคลื่อนไหวทำร่างกายอยู่รอบนอกไฟนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับส่วนคู่ชกครับทางซ้ายมือเกงสีน้ำเงินครับรายนี้คือหยกมรกตวอสังประไพรนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของหยกมรกตมีแพ้คะแนนให้กับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรสองเรราวัยมวยไทยที่รังสิตนะครับและก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรรุ่งสกเอกวินครับที่รังสิตเมื่อเดือนตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดนะครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้ ยี่สิบสอง ปอนด์นะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าหยกมรกตจะเหลื่อมๆดูจะได้รอยกว่าในส่วนของเนื้อตัวของทั้งคู่จากรูปดูใช้ได้นะครับดูแน่นดูเป๊ะดูเปรี้ยคู่นี้เก๋าๆด้วยกันทั้งคู่ครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเจ้าเสาเอกนี่ก็เป็นประเภทมวยขวาตั้งรับเก็บการฝีมือเชิงดีศอกอันตรายรายนี้ฉับฉวยเข้าออกไวนะครับแต่ว่าหยุดไปนานครับระบบหายใจเป็นยังไงต้องมาดูกันนะครับไฟนี้ก็กลับเข้ามาเมืองกรุงอีกครั้ง รายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่เดชรัตน์นะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าหยกมรกตรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงครับเตะตั้งขวางคาซ้ายจัดจ้านนะครับหยกมรกตนี่ประเภทจังหวะสองหลังพิงเชือกนะครับชิงทำและป้องกันแต่ช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดแพ้ตลอดหยกมรกตก็ต้องเรียกความมั่นใจหาฟอร์มเก่งของตัวเองต่อไปนะครับถ้าพูดถึงความต่อเนื่องความสม่ำเสมอเนี่ยหยกมรกตจะดูว่าได้เปรียบนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่พอรักบุญนะครับ คู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปแพ้ชนะกันมาที่สามมวยราชดำเนินไฟนั้นก็เป็นทางฝั่งทางด้านเจ้าเสาเอกนะครับเป็นฝ่ายชนะไปไฟนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งคู่นี้ถ้าดูจากเชิงชกสไตล์นี้ก็ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุอานามแล้วก็รูปร่างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูคล้ายคลึงนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านแฝดจากเมืองนนท์นะครับอย่างเจ้าเสาเอกนะครับ กลับมาไฟนี้ดูว่าน่าจะแหมต้องเรียกความมั่นใจแล้วก็เรียกศรัทธาให้กับตัวเองครับน่าจะตั้งใจครับไฟนี้สำหรับเจ้าเสาเอกถ้าพูดถึงอาวุธมวยเนี่ยก็หายห่วงอยู่แล้วครับเพราะว่ารายนี้เป็นประเภทฝีมือเชิงดีเก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นเบสิกเพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังทำงานตลอดระยะประชิดใกล้ๆก็มีอาวุธรับครับศอกงัดศอกฟันนี่เปิดแพ้หรือไม่ก็พลิกเกมพิสาการได้วันนี้ก็อยู่ที่ระบบหายใจการยืนระยะเบียดไปเบียดมาเองที่คาทีไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่แผ่วยืดเยื้อกันไปแล้วมากยกดูจะเก่าเกมกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านเจ้าเสาเอกออัจฉริยะมองว่าชนะเจ้าหยกมรกตวสังประไผ่นะครับ แล้วก็มาถึงคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ที่สามนะครับคู่นี้ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ทางขวามือเกงสีแดงครับนี่คือชัยล่าพอรักบุญนะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับรายนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากจังหวัดเลยนะครับผลงานฟอร์มหลังของชัยล่ามีแพ้คะแนนให้กับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส จากนั้นก็มาชนะคะแนนยอดธงเกียรตินาวีนะครับที่สนามมวยราชดำเนิน แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะที่สองเจ้าโอเว่นจีริสในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับเมื่อตุลาคมหกสิบแปดที่ผ่านมานะครับ สูงชกทางซ้ายมือกางเกงน้ำเงินรายนี้คือเจ้าจอร์จแมคคาล็อกนะครับนักชกว่าจากประเทศออสเตรเลียนะครับสำหรับผลงานของเจ้าจอร์จช่วงหลังก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ต่างประเทศนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้กันคู่นี้เป็นมวยคนละทางนะครับซ้ายกับขวามวยซ้ายนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านชัยร่าครับแน่นอนครับรายนี้ซ้ายจากเมืองเลยประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายจัดจ้านนะครับเพลงแข้งของชัยร่าเนี่ยซ้ายจะวางแม่นนะครับเตะพับเตะคาเตะแช่รายนี้ซ้ายทั้งแถบเลยนะครับส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าจอร์จแมคคัลล็อกและนี่ก็เป็นมวยขวาเป็นประเภทเตะขวาต่อยขวาตุบตับเลยครับการแรกกล้าชนบุกบูสู้ดีหมัดอันตรายอาวุธหนักแรงครับรวมถึงความพยายามนี่ดูใช้ได้ด้วยแต่ว่าจังหวะมวยจะดูเป็นรองตามทรงเจ้าจอร์จก็ต้องเดินเตะเดินต่อยชวนทะเลาะถ้ามายึกยึกยักยักคิดช้าทำช้าจดจดจ้องจ้องเนี่ยโดนแข้งซ้ายของชัยล่าเด้งไปเด้งมาเป็นกระทงหลงทางได้ เจ้าจอร์จนี่ต้องคิดไวทำไวนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับในส่วนของเนื้อตัวจากรูปจอร์จก็ดูใช้ได้ดูแน่นดูไปดูเปรี้ยขณะที่เจ้าชัยร่าเนื้อตัวก็ดูใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับคู่ที่สามครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านนักชกชาวไทยของเรานะครับอย่างชัยร่าครับซ้ายจากเมืองเลยครับรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายชัยร่านี่ก็ตั้งรับถอยทำครับคอยบังคอยโต้ซ้ายยาวซ้ายยาวสาดสกัดแรงนอกจากแข้งซ้ายที่วางแม่นแล้วอาวุธรับหมัดศอกก็อันตรายด้วยจังหวะเข้าเบรกเข้าทำชัยร่านี่แกรัวเป็นชุดเลยนะครับเบียดไปเบียดมาเองที่คาดทีจังหวะมวยความแม่นยำในการออกอาวุธดูว่าจะดูดีนะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าชัยล่าพอรักบุญมองว่าชนะเจ้าจอชแมคคาล็อกจากออสเตรเลียนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี นะครับมวยไทยไดมอนด์รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับทางขวามือเกงสีแดงครับนี่คือกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกวัยสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรจากหนองบัวลำพูนะครับผลงานฟอร์มหลังของกัปตันครับก็มีแพ้คะแนนให้กับเจ้าซาจาซักสตารีในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส จากนั้นไปชนะน็อกที่สองชูเจริญดาบลันสารคามครับที่มหาสารคามแล้วก็หลังสุดชนะคะแนนเจ้าหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนผู้ชกทางซ้ายมือกางเกงสีน้ำเงินรายนี้คือเจ้าแม็กแม็กวิกเกอร์นะครับหรือเจ้าแม็กภูเก็ตไฟท์คลับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรจากประเทศออสเตรเลียนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าแม็กมีแพ้คะแนนให้กับเจ้าเฮอร์คิวลิสวันของโอมนะครับในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้ากิ่งเพชรบ้านแลมบ้านที่สนามมวยราชดำเนินและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าชูซับเล็กต่ออิทธิพรครับที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมา ช่วงหลังผลงานฟอร์มที่ชกที่ราชดำเนินนี่ก็จะชกอยู่ในศึกในสายของกลุ่มพลังใหม่นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแม็กซ์ทางซ้ายกางเกงน้ำเงินดูจะลอยๆนะครับดูจะได้เปรียบช่วงส่วนกัปปิตันเนี่ยจะดูเล็กดูสั้นกว่านิดนึงนะครับเนื้อตัวจากรูปเจ้าแม็กก็ดูใช้ได้ดูแน่นดูเป๊ะส่วนกัปปิตันก็มาประมาณนี้เลยนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ก็เป็นประเภทสดกับเก๋าอีกหนึ่งคู่นะครับมวยเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านกัปปิตันนะครับรายนี้เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นนะครับมีลุกมีรับนอกได้ในดีกระดูกมวยประสบการณ์ช่วงบินสูงนะครับกัปปิตันอาวุธมวยนี่มาหายห่วงนะครับรายนี้ยืดหยุ่นเกมเก่งนะครับแล้วก็ จังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่มีผ่อนหนักผ่อนเบาดีครับเจ้ากัปปิตันนะครับกระดูกดีครับเบอร์ดีเบอร์ใหญ่นี่มาปะทะมาโชคโชนเลยนะครับแต่ว่าร่างกายความสดจะดูเป็นรอง ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าแม็กแม็กวิกเกอร์รายนี้ก็เป็นรุ่นน้องครับเป็นมวยซ้ายดักเตะดักต่อยนะครับตั้งรับเก็บกันอาวุธแรงครับแล้วก็ดูคล่องแคล่วเข้าออกไวนะครับเจ้าแม็กนี่เตะซ้ายจิ้มซ้ายนะครับวงนอกดูดีแน่แต่วงในจะแก้เขาได้ไหมต้องมาดูกันนะครับดูว่าความเก่านี่จะจะดูเป็นรองนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายสดกับเก่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมก็ออกชอบแรงฝั่งทางด้านเจ้ากัปปิตันนะครับนักชกชาวไทยของเรานะครับรายนี้เก่าเกมนะครับ จังหวะวงนอกกัปปิตันก็เล่นฝีมือได้ครับคอยเก็บกันโกโก้โตแม่นแม่น basic เพลงแข้งครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังกัปปิตันทำงานตลอดหรือจะเดินจับในปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีครับเข่าในมีจับมีขวางเพลงเข่ามีเด้งมียัดนะครับแล้วก็คู่ขี้สูสีมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยด้วยอาวุธมวยดูหลากหลายแล้วก็มีเยอะครับวันนี้ก็อยู่ที่เรี่ยวแรงพละกำลังการระยะเบียดไปเบียดมาพี่ที่น้องที่ถ้าไม่ยุบไม่ย่นยืดเยื้อกันไปแล้วมองว่าด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบแรงฝั่งทางด้านกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ดูว่าชนะเจ้าแม็กซ์แม็กวิกเกอร์จากออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมือง Amazing มวยไทย Fight Night กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งต่างชาติต่างชาตินะครับก็ไม่คุ้นชินครับก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วก็มาเริ่มกันที่คู่ที่สองครับเป็นคู่ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนะครับรุ่นแบนตัมเวทก็ออกชอบแรงฝั่งทางด้านแฝดเมืองนนท์ครับอย่างเสาเอกออัจฉริยะนะครับรายนี้จังหวะมวยดีครับแล้วแกเก็บการอาวุธคู่ชกเก่งไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่เบียดไปเบียดมาเนี่ยแหมด้วยความเก่าแล้วก็จังหวะความคล่องรวมถึงอาวุธมวยที่หลากหลายแล้วก็อาวุธรับที่ มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดศอกนี่เปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับแล้วก็เคยชนะมาแล้วด้วยมองว่าชนะเจ้าหยกมรกตวสังประไพร ส่วนคู่ที่สามครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับก็ออกชอบหลังฝั่งทางด้านซ้ายจากเมืองเลยครับอย่างชัยล่าพอหลักบุญนะครับซ้ายนี่จัดจ้านครับซ้ายเนียนตาซ้ายแม่นแล้วก็แข้งซ้ายนี่น่ารักดีเหลือเกินครับไฟนี้ก็มือไม่ตกกาดไม่หล่นครับไม่ประมาทยกกาดสูงๆไม่พลาดล่วงหล่นไปก่อนในยกต้นๆเบียดไปเบียดมายืดเยื้อไปแล้วเนี่ยแข้งซ้ายดูจะจัดจ้านแล้วก็อาวุธมวยความหลากหลายดูจะมีเยอะกว่าครับมองว่าชนะเจ้าจอชแมคคัลล็อกจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไดมอนด์นะครับรุ่นซูเปอร์เวลเทอร์เวทนะครับก็ออกชอบหลังฝั่งทางด้านเจ้ากัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับรายนี้เก่าเกมครับนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับจังหวะมวยดีด้วยไฟนี้เก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่เบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทีเนี่ยถ้าเจ้ากัปปิตันไม่เหี่ยวไม่แฟบไม่ยุบไม่ย่นเยอะๆกันไปแล้วด้วยความเก่าน่าจะเอาตัวรอดได้มองว่าชนะเจ้าแม็กซ์แม็กวิกเกอร์จากออสเตรเลียนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ